สวัสดีครับ กราบทักทายสบายดีพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวนุ ลูกลาวใต้คือเก่าพี่น้อง วันนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวนุไปเห็นอันนั้นคลิปหนึ่งเนาะ ก็คือแบบงานรับใบประกาศนียบัตรของประเทศไทยเนาะพี่น้อง แบบว่า โอ้โห มันอลังการงานสร้างหลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนุไปเบิ่งประมาณหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มื้อนี้อยากจะนำเอามารีแอคชั่นให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะว่า โอ้โห แบบครึกครื้นหลาย แล้วก็อลังการหลายเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งว่าแตกต่างจากอยู่ทางฝั่งลาวหลายเนาะพี่น้อง แบบว่าบ่อันนั้น บ่เห็นแบบงานที่ว่าใหญ่อลังการปานนี้นะพี่น้อง มีแบบหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง ที่ค่อนข้างว่าแตกต่างจากลาว แล้วก็บ่าวนุเห็นแบบซึ้งใจหลายเนาะพี่น้อง ที่ค่อนข้างว่ามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้ที่มอบใบประกาศนียบัตรให้เนาะพี่น้อง ก็คือมอบใบประกาศเนาะ ทางลาวจะเอิ้นว่าใบประกาศ แต่ว่าทางฝั่งลาวจะรับต่างเนาะพี่น้อง ก็คือบางบ่อนก็จะได้ไปเซ็นเอาธรรมดาเนาะพี่น้อง แล้วก็เซ็นแล้วก็มาถ่ายรูปกับพ่อกับแม่ธรรมดา ซึ่งว่าบ่าวนุเคยรับเนาะพี่น้อง ก็มีแต่เซ็นเอา แล้วก็บางเทื่อก็อาจจะจัดเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้อลังการงานสร้างขนาดนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เนาะพี่น้อง จะมีเนื้อหาจั่งใด แล้วก็มันจะอลังการส่ำใดเนาะพี่น้อง งานรับใบประกาศนียบัตรของประเทศไทยเนาะ บ่าวนุก็เลยว่าเป็นความทรงจำเนาะ สำหรับคนไทยท่านใดที่แบบได้รับนำพระบาทสมเด็จเนาะพี่น้อง พระเจ้าอยู่หัว ค่อนข้างว่า โอ้โห ซึ้งใจเนาะพี่น้อง ที่ครั้งหนึ่งเนาะ ได้รับใบประกาศนียบัตรแบบอยู่ในมือของพระองค์เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่าคลิปนี้จะมีเนื้อหาจั่งใด จะอลังการส่ำใดพี่น้อง ก่อนสิรับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของบ่าวนุ ฝากกดไลค์ กดติดตามเนาะพี่น้อง แล้วก็ซอยเบิ่งโฆษณาซอยเด้อพี่น้อง พอได้มีรายได้จากการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้จะมีเนื้อหาจั่งใด เดี๋ยวเฮาไปติดตามรับชมกันพี่น้อง
ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส เบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2559 และ 2560 ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวสุกัญญากมลกลาง นางบุญนำผาสิน นางภัทรธิดาทองคำ นางสาวอนงลักษณ์บัดสูงเนิน นางสายฝนสร้างไร่ นางสาวจิรชยาสังขาว นายวิโรจน์จันทร์พุษา นางสาวสายพินภพจันอัด นางสาวสุดารัตน์โสภบุญ นางกัญชนิกาจันเจริญ นางสาวรูปทองวรเท่า นางสาวสุภัตราล้อมกระโทก
ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2นายอาชวินพิมพา นายณัฐนัยเฟนดี้ นางสาวดวงใจศรีวงศ์ นางพัชรินทร์วรโชติอิงคนนท์ นางสาวรวิวรรณผู้รายยาว นายฉัตรชัยตุมนอก นายนรากรชิพิมาย นางสาวมณพรอวบสันเทีย นางสาวกนงวรรณเลิศฤทธิพงศ์ นายบริชัดโพธิ์สูงเนิน นางสาวพรทิพย์วิรกูล นางสาวชยานุชภูพิสุทธิ์ นางสาวนพมาศเมืองซอง นางสาวนิพาพรบุญพิละ นางสาวนงนาถเกิดตระกูล นางสาวนิชาพัฒน์จักแก้ว นางสาวนัดดาทองพิมาย นางสาวณธิดาเอื้อสันเทีย นางอมรรัตน์ศรีธรรมา นางสาวธนชาทุยกลาง นางสาวลิตามาลาศรี นางสาวสรัญพัฒน์ดวงชัย นางสริญญาภูมิสถาน นางสาวจราพรภูมิโคกรัก นางสาวสุปานีปากระโต ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิต นางสาวกนกนาถจงหาร นางสาวกนกวรรณกำแพง นางสาวกนกวรรณสุรันนา นางสาวกนกวรรณแหลมไทยสงฆ์ นางสาวกนิษฐาผ่องพันธ์ นางสาวกมลนัทยศกระโทก นางสาวกชกรสิทธิเทศ นางสาวกนิกาสุดสายเนตร นางสาวกิติการนิลบุตร นายกฤษณะอ่อนสันเทีย นางสาวกฤษดาเหลาสูงเนิน นายกฤษดินช่างธรรม นายกษดินช่างธรรม นางสาวกัญจนาเทียบแก้ว นางกัญจนารักษากุล นางสาวกัญจนาศรีแสงเทียน นางสาวกัญจิราบำเหน็จ นางขาวกิยาสุรเสน นางสาวกุลการเมียนกลาง นางสาวเกตกนกคำพิมาย นางสาวเกษรสุขแสวง นางสาวคณิกาโนนตาล นางสาวคณิษฐาธัญสงฆ์ นายคมกิจจองกลาง นางสาวขจริยานนทภา นางสาวจริยาต้อยมรืน นางสาวจริยาธามีศรี นางสาวจริยาอุ่นอก นายจักริดคล้ายสงคราม นางสาวจนิมาพอขุนทศ นางสาวจรุกิจเจิมขุนทศ นางสาวจรุวรรณเถื่อนกลาง นางสาวเจริญนันท์ไม้ลึกดี นายจิรพัฒน์อสุวรรณ นางสาวจิรพรชมเริง นางสาวจิรพันธ์ท่วมตะคุ นางสาวจิราพรโมกไทยสงฆ์ ว่าที่ร้อยตรีจรายุพรสันเทีย นางสาวจิรพรดวงบุญมาก นางสาวจุฑามาศท้องพิมาย นางสาวจันจิราหัวกุระโทก นายเจริญเผือกพันธ์ นายชยานันท์มเริงสิทธิ์ นางสาวชยานิตรังสุวรรณ นางสาวชนพินันท์ชดช้อย นางสาวชนพินันท์นาแสง นางสาวชนิดาทัพพิกร นางสาวชนิดาคงสืบชาติ นางสาวยุนชาเปียสันเทีย นางสาวเกศวงศ์วงวิสา นายชัชวาลสินธมุตร นางสาวชยานุชกอศรีมา นายชินวัฒน์จอดสันเทีย นายธีรวัฒน์มาละดี นางสาวยุติการบุญแจ้ง นายถาปนาคำสมัย นายชยกรนาคใหม่ นางสาวชยการแซงผม นางสาวนัทยามีจินดา นางสาวณัฐการชำนาญเท นางสาวนิธิดางอนกลาง สิบเอกหญิงณัฐพรทาบุตรดา นายณัฐวุฒิกลิ่นศรีสุข นางสาวดวงชีวามิโนธนัง นางสาวดวงฤทัยศักดี นางสาวดวงสุรีดวงกระโทก นางสาวดาราทิพย์เพ็ญพันศรี นางสาวเดือนเพ็ญเฉยกลาง นายเตชินอิ่มถาวร นางสาวธรชนันท์พินทอง นายทัศนัยภูลทอง นางถาวสนพรสารพลกลัง
นางธรานินีพีระรัศเถียร นางธัญรัตน์การเกต นางสาวธัญรัตน์แปรโคกสูง นางสาวทานทิพย์จอมาลา นางสาวธิดารัตน์จ่าพันดุง นางสาวนราทิพย์เต็มใจ นายนราธรเพียรขุนทศ นายนราธรเต็มใจ นางสาวนนิชนาจังหวะ นายนโรดมป้อมมี นางสาวนฤมลใกล้จันอัด นางสาวนวดีพงพิทักษ์ นางสาวนันทิยาโค้งอาพาธ นางสาวนาตยาเรียนไทยสงฆ์ นางสาวนาตยาเรียนไทยสงฆ์ นางสาวนาตยาประยูนพรหม นางสาวนาตยาสินจังรีด นางสาวนิตยาเนตรขัน นางสาวนิลาวันกันกระโทก นางสาวนิรุบลพลเสน นางสาวนิสาชนสุดสะ นายนิสิตสุขวงกฎ นางสาวบุญรัตน์ค้าเกลือ นางสาวบุญยงรัตนโกสินทร์ นางสาวบุญยงดาวไทยสงฆ์ นางสาวบุษยาดาวไทยสงฆ์ นายบูรพาท้ากลาง นางสาวเบญจวรรณนกพลับ นางสาวประภัสสรพิมพ์ใส นางสาวประภัสสรแก้วคำหอม นางสาวประภาพรเลนสันเทีย นางสาวประภาสีสายมงคล นางสาวปรัชญานันท์ชุนหรัตน์ นางสาวปรางสิริกันโสภา นายปวเรศแน่นอุดร นางสาวปวีนาชัยวงศา นางสาวปัญชลิกาแวสูงเนิน สิบเอกหญิงปาริรัตน์ทองมา นางสาวปุณิกาแสงจิตรัตน์ นายพงศธรช่างปลูก นางสาวพรชลกจันพิมพ์ นางสาวพรพิมลโกศสันเทีย นายพลวัฒน์จงรื่นกลาง นางสาวพัชราพรทับทิมกลาง นางสาวพัชรินการอิน นางสาวพัชรินนรเพชร นางสาวพัชรีเมืองนาม นางสาวพิกุลแก้วกุหลาบขาว นางพิมพิธานิพัฒน์ธำดงกุล นางสาวพิมพิพาเทียนจันทร์ นางสาวพิมพรชื่นมะเริง นายพิษณุแช่มผักแว่น นางสาวเพชรไพรินพรหมชา นางสาวเพญนภาแสกกระโทก นางสาวภัทราพรบุญเอก นายภัทราพลเรืองนา นางสาวภัทราพรอยู่สบาย นายพานุใจทน นางสาวพานุมาตรดุลไทยสงฆ์ นางสาวมณีรัตน์สารธนะ นางสาวมนัตติการชุ่มกลาง นางสาวมาลีพรกินขุนทศ นางสาวมินตราค้าคล่อง นางสาวเมธินีมุ่งกระโทก ว่าที่ร้อยตรีรัติกรวิชัยวัฒนา นางสาวรวิวรรณมีแก้ว นางสาวรัชดาอินทชัย นางสาวรัศสุภาธรสะน้อย นางสาวรัตนารอดพึ่ง นางสาวรัตนาพรรัตนสิงห์ นางสาวรัตนาพรหมายสุข นางสาวรุ่งทิพย์กล้าหาญ นางสาวรุ่งทิวาพิมพ์ปรุ นายรุ่งโรจน์สารี นางสาวรุ่งระดาภารนัง นางสาวเรือนเงินคงเพียร นางสาวลลิตาชำสันเทีย นางลลิตาหมู่เมืองสอง นายลิขิตขวัญขวา นายวชิรพลพื้นทะเล นางสาววรดาโคนภูเขียว นางสาววันทิยาฤทธิ์ไทยสงฆ์ นางสาววรรณิภาสุดเนตร นางสาววรรณาพันธ์สำโรง นางสาววรรณิภาสุริยะ นางสาววรรณิสานารอย นายวรวุฒิเทียนชัย นางสาววราพรวังศรีคุณ นางสาววราภาดอกคำ นางสาววราวัฒน์แมนไทยสงฆ์
นายวัชรพงษ์มงคลมิตร นางวันวิสาปานวัด สิบเอกวานิชพัฒนประภาพ นางสาววาสนาสอสูงเนิน นางสาววิจิตราวงศรี นายวิทวัฒน์กาลเพน นางสาววิภารัตน์แก้วดำ นางสาววิภาวดีปุ๋ยนอก นางสาววิภาวดีแพรไทยสงฆ์ นางสาววิไลวรรณปรุงกระโทก นายวิสรุตยองง นายวิรวัฒน์สุขทองหลาง นางสาวสรัญญาบุญเย็น นางสาวศรีวรสุทธิ นางสาวสถิธรงอนเกาะ นางสาวสถิธรอ้นเป้า นางสาวศศิเนตรอาจวิชัยปาวรา นางสาวสิริญญาเขตเจริญ นางสาวสิริญญามีศรี นางสาวสิรินาถจิตแสง นางสาวสิริพรขวนกระโทก นางสาวสิริพรจงดี นางสาวสิริพรผสมเพชร นางสาวสิริลักษณ์ศรีเพชร นางสาวสิริวัลเลือดขุนทศ นางสาวสุภลักษณ์จอดนอก นางสาวสุภานันท์กฤชนาวิน นายสมพลชินวงศ์ นางสาวสมฤทัยโนนดี นางสาวสลินทิพย์ปานาสา นางสาวสายฝนฤทัยสงฆ์ นางสาวสายฝนโสนาคา นางสาวสิริกรธนปัตธรรมรงค์ นางสาวศิวิมลจันทนนท์ นางสาวสุกัญญาขอเห็นกลาง นางสาวสุกัญญาอำนาจเจริญ นางสาวสุกันดาปัดกระโทก นางสาวสุวิมลเกลขุนทศ นางสาวสุจิตาภาแผนสุพัฒน์ นางสาวสุชาดาจรจัด นางสาวสุชาวดีง่วงกลางดอน นางสาวสุดารัตน์โลนไทยสงฆ์ นางสาวสุดารัตน์หงเวียงจันทร์ นางสาวสุธิดาลีทับไทย นางสาวสุนทรีเหลื่อมล้ำ นางสาวสุนทนีอาศัยนา นางสาวสุนันทาหมื่นวเริง นางสาวสุนิสานวลกระโทก นายสุพจน์ยวนจอหอ นางสาวสุพรรณวลีอารมณ์เพียร นางสาวสุพรรษาสุดหา นางสาวสุภัตตาเทียมทอง นางสาวสุภัตตามีศรี นางสาวสุภัตตาบัวจันทร์ นางสาวสุภัตตาเมี่ยงพลึก นางสาวสุภัตตาแม้นสอนลา นางสาวสุภัจจิรานัทที นางสาวสุภัจจิตานาราช นางสาวสุภาพรโกศสำโรง นางสาวสุภาวดีเนื้อไม้ นางสาวสุภาวดี เรืองชัย นางสาวสุรีพร แถมเมืองปัก นางสาวสุรีพร กุนอก นางสาวสุวรรณา ธรรมกระโทก นางสาวสาวรี เสาแก่น นางสาวโสรยา สิงห์ผักแว่น นางสาวหทัยกานต์ สุขกำเนิด นายเหรียญทอง เนตรวิลา นางสาวไหมฤทัย ฉิมพังเทียม นายอดิศักดิ์ เสียงเลิศ นายอดิศักดิ์ อินทรเพ็ง นายอนิวัฒน์ โมเหล็ก นางสาวอนุสรณ์ พุทธขุนทด นายอดิศักดิ์ เสียงเลิศ นายอดิศักดิ์ อินทรเพ็ง นายอดิวัฒน์ โมเหล็ก นางสาวอนุสรณ์ พุทธขุนทด นางสาวอนุสรากล้าหาญ นางสาวอโนชา คำเปอะ นางสาวอภิญญา กกกระโทก นางสาวอภิญญา แก้วระหัน นางสาวอภิสรา ธรรมโชติ นางสาวอรณี ศรีพันชาติ นางสาวอรณี อ่องสันเทีย นางอรณัฐ คงสม นางสาวอรพันธ์ พลศรี นายอรรถพล หานกุดตุ้ม นางสาวอรรัมภา ช่องตะคุ นางสาวอริสรา โพธิ์ปักดี นางสาวอริสรา นาราช นางสาวอลิสา โพคา นายอลงกรณ์ เลขกลาง นางสาวชลาพร บาลี นางสาวชลาวัลย์ กฤษฏิเศษ นางสาวอัญชลี อินทพรหม
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
โอ้โห ต้องบอกว่าอลังการงานสร้างอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าสุดยอดหลายสำหรับคนลาวเนาะพี่น้อง ที่เห็นบรรยากาศงานรับใบประกาศนียบัตรของประเทศไทยเนาะ ซึ่งว่าชุดเนาะต่างๆ ก็แบบค่อนข้างว่าแตกต่างจากประเทศลาวหลายพี่น้อง คือทางฝั่งลาวเนาะ ชุดคลุมแบบนี้เนาะพี่น้อง ก็คือบ่มีเนาะ ถ้าว่าวิทยาลัยแห่งชาติเนาะ บ่มี ถ้าว่าเป็นวิทยาลัยเอกชนเนาะพี่น้อง จะมีเนาะ ถ้าว่าเป็นวิทยาลัย แห่งชาติเนาะพี่น้อง ก็คือ มช. เนาะ จะบ่มีเสื้อคลุมแบบนี้เนาะพี่น้อง จะเป็นเสื้อขาวธรรมดา แล้วก็จะมีเนคไทเนาะ ฮัดใส่หม่องนี้ โอ้ พี่น้อง อลังการงานสร้างหลาย บ่าวนุเห็นแบบแตกต่างหลายๆ อย่างเนาะพี่น้อง จากอันนั้นงานฮับอยู่ฝั่งลาวนั่นเอง ซึ่งว่าประทับใจนั่นก็คือมีพระบาทสมเด็จเนาะพี่น้อง เพิ่นมามอบโดยพระองค์เองเนาะพี่น้อง อันนี้ต้องแบบว่าปลื้มใจแทนคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งว่างานฮับใบประกาศนียบัตรนี่บ่ฮู้ว่าจบชั้นใดเนาะพี่น้อง ชั้นปริญญาเอกบ่พี่น้อง หรือปริญญาตรีเนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดฮู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเบิ่งจากตามที่บ่าวนุเห็นเนาะพี่น้อง น่าจะปริญญาโทเนาะพี่น้อง เบิ่งหรือว่าจั่งใด ถ้าพี่น้องท่านใดฮู้เนาะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องบอกว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้เนาะ บ่าวนุก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเนาะพี่น้อง ก็อยากนำมาเสนอให้คนลาวหรือว่าพี่น้อง FC ที่แบบมีความคิดความเห็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์เนาะ หรือว่า FC ท่านใดเคยได้ฮับกับพระองค์ท่านอยู่พี่น้อง แล้วก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจบ่าวนุได้เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผิดพลาดประการใดบ่าวนุก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องก็ประมาณนี้เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เบิ่งโฆษณาซอยเด้อพี่น้อง พอได้มีรายได้จากยูทูบพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สำบายดี